ตัวไหนครับ
ศรีมาลัยเพชรเจริญวิทย์ครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์
อ่าไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
ก็สองสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรเจริญวิทย์ครับ
อยู่ที่สารคามที่เดิม มีใครไปช่วยเป็นคู่บ่าวสอนเรามั่ง
ก็มีพี่ประมาณดอยแล้วก็มีนักมวยในค่าย
พวกพี่เพื่อนในค่ายกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสามครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบห้าห้าสิบหก
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเข่าเปิดเกมครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอภูสิงห์นะ เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษามา
เขามวยสไตล์
ก็น่าจะมวยเข่าเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอเขาเนี่ย วางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆครับผม
ก็ต่อยตามตาเราไปก่อน มีอะไรก็แก้ไขอาวุธบนทีเนาะล่าสุดต่อยไปที่
ครับ ไอ้อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับ
ก็เพชรสุพี่เพชรสุพรรณ
เปมั้ง
ก็ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนพี่ก็มา วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบห้านะ
ร้อยสิบห้าก็เวทวันนี้เนาะ วันนี้ก็ร้อยสิบห้าเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เกินอยู่จุดสามจุดสี่
จุดสายโอ้ยสบายเหมือนยืดเส้นยืดสายตอนเช้า ร่างกายไฟนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ก็สามสี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
ก็หลักร้อยแล้ว
ร้อยบวกแล้ว คนจังหวัด
มหาสารคาม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็วันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
อ่ะวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ